สวัสดีครับวันนี้สจเบียร์พาพี่น้องมาชม คูโบต้า RT เก้าสิบ ครับ มากับเสียลิครับวันนี้ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้สจเบียร์พาพี่น้องมาชมรถไถเล็กครับ ยุคข้าวยากหมากแพงครับ ต้องพึ่งพาอาศัย ไอ้เจ้าควายเล็กน้อยนะครับ รุ่นดึกดำบรรพ์นะครับ ต้องอาศัยไอ้เจ้าควายเหล็กนะครับ หนึ่งร้อยบาทนี่ไถได้ ไม่ต่ำกว่า สามสี่ ไร่นะครับ อยู่ที่การ ไถด้วยนะครับ ยุคข้าวยากหมากแพงนะครับ ช่วงเช้าๆครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับจังหวะนี้ ฝนใกล้จะตกนะครับเมื่อวานฝนก็ ตกไปนะครับที่สกลนครนะครับ ตื่นเช้าตู่มา ไถนานะครับ เป็นวิถี <laughs> ชีวิตนะครับของ ลูกชาวนานะครับผม ไถไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง รถไถเล็กนะครับ ไม่มีเหนื่อยนะครับ เดินตามได้ทั้งวันนะครับ ควบคุมแค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ใกล้จะถึงฤดูการทำนาแล้วนะครับ ฝนก็ จะเริ่มทิ้งช่วงนะครับ ดูครับหมานอนดูนะครับ ไถไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จนะครับ ค่อยๆไถไปใจเย็นๆนะครับ มากับผานสองนะครับ จะไม่มีรอยล้อนะครับรถไถเดินตาม มากับล้อเหล็กนะครับ งานเนียบมากนะครับรถไถเดินตาม แต่ใช้เวลานานนะครับเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถามว่าประหยัดไหมประหยัดนะครับ รถไถเดิมๆนะครับอายุอานามไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปีนะครับรถคันนี้มาอยู่กับเซียรินะครับ ละแวกนี้เก็บมาทั่วแล้วนะครับ จะเป็นการการไถกบ หญ้านะครับ ไถเสร็จแล้วมีน้ำนะครับก็จะทำการ คาดนะครับ เพื่อทำการดำนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเล็กน้อยนะครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าตั้งแต่เช้าแล้วครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ อากาศก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ อยู่กลางทุ่งนะครับอากาศบริสุทธิ์นะครับผม การไถนาเป็นกิจวัตรของชาวไร่ชาวนานะครับผม ตื่นเช้ามา สตาร์ทรถไถ ลงทุ่งลงนานะครับไถนา อีกตามเคยนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อีกหลายไร่อยู่นะครับ เริ่มตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับ ครับบางท่านบางคนก็เริ่มลงนากันแล้วนะครับ ฝั่งโน้นนะครับทำการ หาปลานะครับ นะครับสำหรับวันนี้สจ.เบียร์ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับกด ติดตามนะครับกดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้สจ.เบียร์ทำคลิปอื่นอีกนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ